Next Miss Universe Thailand twenty twenty-three. และชื่อที่ผมจะประกาศนะครับ คือชื่อของผู้ได้ตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ส่วนชื่อที่ พี เค ไม่ได้ประกาศ เธอจะรับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ซึ่งสำคัญมากเลยนะครับ เพราะหาก Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทน แขกผู้มีเกียรติครับ และทุกคนที่ชมที่นี่ทางบ้านและทั่วโลก Miss Universe Thailand คนใหม่คือ เอ็ม ยู ที สามหนึ่ง นครราชสีมา แอนโทเนีย โพซิ้ว ขอเรียนเชิญแอนนาเสืองามเอี่ยมครับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง กับมงกุฎ Light of Glory จากมวาดครับ ให้กับ Miss Universe Thailand คนใหม่ครับ Light of Glory Crown, a beacon of empowerment. Celebrate the beauty that radiates beyond oneself, a true force for good. As Miss Universe Thailand twenty twenty-three steps into the limelight, she carries the message and responsibility of being a true force for positive change. Light of Glory นะครับ มงกุฎเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เฉลิมฉลองให้กับความงามและความดีที่เปล่งประกายของ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ผู้ที่มีหน้าที่สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นต่อสังคมครับ ซึ่งเป็นพลังแห่งความดีงามอย่างแท้จริง และขอเรียนเชิญอแมนดา ชลิสา ออบดัม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ มอบสายสะพายประจำตำแหน่ง และช่อดอกไม้เกียรติยศจาก Flow Design และ Miss Universe Thailand ของเรานะครับ สองพันยี่สิบสาม ยังได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท จาก ที พี เอ็น Global จำกัด คอนโดมิเนียมตกแต่งพร้อมอยู่โครงการโมดิสแรมรามคำแหงครับ มูลค่า สามจุดเจ็ดห้า ล้านบาทจาก Asset Wise รถยนต์ไฟฟ้า Gift Voucher มูลค่า หนึ่ง ล้านบาทจาก Vincent Clinic ที่นอนและชุดเครื่องนอนพรีเมียม สามแสน บาทจาก Lincoln ลำโพงแต่งบ้านรุ่น Beosound ทู Third Generation จาก Bang and Olufsen มูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โดยบริษัทบุญลาโพจำกัดผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการประจำประเทศไทยครับ และ Big Gift Voucher หนึ่งแสน บาทจาก Megatix ยินดีด้วยนะครับ และตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของเรา เอ็ม ยู ที ยี่สิบ แม่ฮ่องสอน ขอเรียนเชิญคุณกัญญลักษณ์หนูแก้วครับ รองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง มอบสายสะพายและช่อดอกไม้เกียรติยศจาก Flow Design ครับ และนอกจากนี้นะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินรางวัล ห้าแสน บาท จากบริษัท ที พี เอ็น Global จำกัด Gift Voucher นะครับมูลค่า ห้าแสน บาท จาก Vincent Clinic คอนโดมิเนียมตกแต่งพร้อมอยู่ หนึ่ง ปี โครงการ Modis Rhyme รามคำแหงจาก Asset Wise และชุดเครื่องนอนพรีเมียมมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จาก Lincoln ครับ เสียงปรบมือนะให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกครั้งครับ ขอบคุณมาก และนี่คือช่วงเวลาที่พวกเรารอคอยครับ First Walk of Miss Universe Thailand twenty twenty-three Anntonia Porsild. ตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ที่เอลซัลวาดอร์ในปีนี้